น่านะคือตอนนี้ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอ่ะ
อืมอุ๊ย มือถือใหม่ด้วยอ่ะ
มือถือฉัน เด็กเสิร์ฟของคุณคนนี้เป็นคนเอามือถือฉันไปค่ะ
นะนะ แกช่วยฉันหน่อยนะฉันไหวสบายมากเลย
ไหวอะไรฉันว่าแกเนี่ยแทบจะไม่มีวันหยุดให้กับตัวเองเลยนะ เดี๋ยวจะมาเสียงานเสียการที่นี่เปล่า
น่านะคือตอนนี้ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอ่ะ แกช่วยฉันหน่อยนะ ฉันรับรองเลยนะ ฉันจะไม่ทำให้แกเสียชื่อแน่นอนเลย
ๆเออเออก็ได้ แต่เองอย่าให้เสียงานนะเว้ย เพราะว่าฉันเป็นคนฝากงานน่ะจะเสียไปด้วยอีกอย่างที่สำคัญเนี่ยก็สุขภาพ เองเข้าใจนะ
ขอบใจมากนะ ฉันรับรองเลย จะไม่ทำให้เสียชื่อแน่
เออแล้วว่าแต่ว่า เอง อยากได้อะไรนักหนาวะไอ้มือถือ ไอโฟนน่ะเหรอ
มันก็ดีนะ
โอ้โห ไม่ใช่มึงจะไว้อวดสาวๆแบบให้ดูรวยๆนะ โอ้โห ไปไปเขียนใบสมัครก่อน โอ้
ถูกจริงๆเลย มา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 นั่งก่อนหืมหอบอะไรมาเยอะแยะพลุงพลังไปหมดเลยเนี่ย
โอ๊ย
แหมฉันเลยยอมใจเธอจริงๆเลยนะ
ก็ฉันทำงานหลายอย่างอะพี่ ทำไงได้อะรายจ่ายฉันเยอะนี่
อืมอุ๊ย มือถือใหม่ด้วยอ่ะ อืมรวยนะช่วงเนี้ย ถ่ายรูปสวยไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย
ดีมากเลยแหละ
อ๋อเหรอ
ฉันเอาไว้ทำงานนั่นแหละพี่เอาไว้เก็บบันทึกโน่นนี่นั่นอะกันลืมสะดวกดีด้วย
จ้าแม่คุณ สั่งอาหารก่อนดีกว่าของพี่สั่งไปเรียบร้อยแล้ว
นี่เมนูอะไรครับ
ค่ะ
ร้านนี้เขาอร่อยนะ สั่งเลย
เอ่อ เอาอันนี้ค่ะจานหนึ่งนะคะแล้วก็
ครับ
แล้วก็นี้ด้วยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
ครับ
ปลาหมึกอ้วนนะเธอ
อุ้ยนิดนึง อยาก
ครับ
อืม
กินอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับรอสักครู่นะครับ
ใช่ไหม จ้ะ
ครับ
หิวใช่ไหม
อืม
อืม เอาอะไรมาบ้างเนี่ยเอามาดูสิ
อุ้ยพี่ เหมือนฉันจะลืมเอกสารที่จะมาให้พี่อ่ะ โอ้ต้องอยู่ในรถแน่เลยอ่ะ ฉันไปเอาแป๊บนึงนะ
ตลอดเลยอะเธอ
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝากด้วย นี่ฝากเอาซองสีน้ำตาลหลังรถให้พี่ด้วย
ซองสีน้ำตาลหลังรถ
ใช่
อ๋อโอเคแล้วพี่จอดอยู่ตรงไหนนี่
ข้างหน้าเลยจ้ะ
อ๋อโอเคได้แป๊บนึงนะ โอ้ย
อืม ชิมเลยเธอ คือมันดีอ่ะคือมันดีมาก กินได้เลยเนาะ
ได้มากเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยอิ่มจังเลยอ่ะพี่
จริงด้วยเนาะอาหารเขาอร่อยนะเธอ เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า เอ่อนี่ดูเอกสารให้เรียบร้อยนะอย่าลืมอะไรล่ะ
โอ้ยไม่ลืมแล้วแหละ
งั้นเดี๋ยวปรางกลับไปก่อนได้เลยนะเดี๋ยวพี่ขอตัวเข้าน้ำก่อน
อ๋อโอเคได้จ้ะ
ไปเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บาย
มือถือฉัน มือถือฉัน มือถือ ไอโฟนฉันอยู่ไหน ไอโฟนฉันอยู่ไหน เฮ้ย ไอโฟนฉันอยู่ไหน ตรงนี้แน่เลย โอ้ย นี่คุณ คุณเก็บของโต๊ะฉันไปหรือเปล่าอะ ถ้าคุณเก็บไปเนี่ย คุณเอาคืนมาเลยนะ
ของอะไรเหรอครับ ผมไม่เห็นเลยนะครับ
โทรศัพท์ ไอโฟน เครื่องใหม่ของฉันไง ฉันลืมวางไว้ที่โต๊ะเนี้ย คุณเอาคืนมาเลยนะ
ผมไม่เห็นนะครับ
ไม่จริงอะคุณต้องเอาไปแน่ๆเลยอะ
นี่อะไรกันคุณ ผมไม่เห็นจริงๆนะ
อะไรกันน่ะ ใหญ่ทำไรลูกค้า
เปล่านะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เปล่าอะไร คุณมาก็ดีแล้วค่ะ เด็กเสิร์ฟของคุณคนนี้เป็นคนเอามือถือฉันไปค่ะ
มือถือเลยครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าลองหาดูดีๆหรือยังครับ
ฉันหาดีแล้วค่ะ ฉันจำได้ล่าสุดว่าฉันอะวางมือถือไว้ที่โต๊ะนี้ ซึ่งมีแต่เขาคนเดียวนี่แหละค่ะที่เป็นคนดูแลโต๊ะนี้อะแล้วพอฉันออกไปแวบเดียวอะฉันก็รู้สึกว่ามือถือฉันหายไป ฉันก็เลยรีบกลับมาดู แล้วมันก็ไม่อยู่แล้วอะแสดงมันก็ต้องมีแต่เขาคนเดียวนั่นแหละค่ะที่เป็นคนเอามือถือฉันไปอะ แกเป็นขโมยใช่ไหมขโมยแบบนี้ต้องไล่ออกนะคะ
เออ ผมรู้นะครับว่าผมต้องทำไงแต่ว่าเรื่องนี้ปล่อยให้ผมเป็นคนจัดการเองนะครับ
อะไรนี่ปางนี่แกยังไม่กลับอีกเหรอฉันเข้าห้องน้ำตั้งนาน
นี่ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ คุณถามพี่คนนี้ก็ได้ค่ะ พี่ตุ๊ก เด็กเสิร์ฟคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนดูแลโต๊ะเราอะ
ใช่แต่มีอะไรเหรอ
เออ ก็คุณคุณบอกว่าผมเก็บโต๊ะแล้วเก็บมือถือของเขาไปด้วยนะครับ
มือถือของแกน่ะเหรอ
ใช่พี่ไอไอโฟนเครื่องใหม่ที่ฉันโชว์ให้ดูไง
อืม แต่ว่าตอนที่แกไปหยิบเอกสารน่ะแกหยิบมือถือไปด้วยนะ
อ๋อ ตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันลืมไว้ที่รถนั่นแหละ แต่ฉันหาหมดแล้วพี่ในรถอะมันไม่มี
ในรถแกไม่มีเหรอ หรือว่า นี่ไง
จริงด้วยอ่ะ อุ้ย
น่าจะลืมไว้ตอนที่มาหยิบเอกสารให้พี่นั่นแหละ
อ๋อ นั่นไง โอ้ย อันนี้แหละมั้ง ฉันต้องขอโทษคุณสองคนจริงๆนะคะที่ที่ ขี้ลืมจนทำให้คุณสองคนวุ่นวายไปหมดเลยอะค่ะ
ลืมนะไม่เท่าไหร่หรอกคุณ แต่กล่าวหาคนอื่นโดยไม่มีหลักฐานผมเสียหายนะ และอีกอย่างเนี่ยผมทำงานที่นี่ ผมไม่ทำให้ร้านก็เสียชื่อหรอกนะ
พอพอแล้วใหญ่ ลูกค้าเขาเนี่ยก็ขอโทษแล้ว มีอะไรอ่ะเข้าไปทำในร้านก่อนไป
ฉันต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณลูกค้าเจอของแล้วใช่ไหมครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปดูแลในร้านก่อนนะครับ โอกาสหน้าเนี่ยเชิญอีกนะครับ
ค่ะ
เป็นไงล่ะ ฉันเตือนแล้วว่าให้ดู ไม่ให้ลืมอะไร จนได้นะเราเนี่ย ทุกทีเลย
โอ๊ย
อายเขาไหมเนี่ย
โอ๊ยทำไงดีอ่ะ
บอกแล้วไง
ติด จี พี เอส ที่โทรศัพท์แล้วมั้งเนี่ย
อยู่ที่หัวกันนั่นแหละ
ฉันขอโทษนะเว้ย
นี่แกคิดว่า ฉันแอบเอามือถือไปใช่ไหม
คิดดิ โอ้โห ก็เองเล่นอยากได้มือถือใหม่ขนาดนั้น เป็นใครใครไม่คิดวะ
ถึงฉันจะอยากได้มากแค่ไหนนะ แต่อะไรที่ไม่ใช่ของฉัน แล้วได้มาแบบไม่ถูกไม่ควร ฉันไม่เอาหรอกนะ และอีกอย่างหนึ่ง ฉันไม่ทำให้แกกับร้านต้องเสียชื่อเสียงหรอก
เออ ก็ดีแล้ว เฮ้ย แต่ฉันถามหน่อยดิ ทำไมเองรีบเก็บเงินเก็บทองอยากจะซื้อมือถือใหม่วะ มือถือเองก็มีใช้อยู่อะ
คืออย่างนี้ อีกไม่กี่วันนะ ก็จะเป็นวันเกิดของน้องสาวฉันแล้ว ฉันไม่เคยซื้ออะไรให้น้องสาวฉันเลย ฉันก็อยากซื้อมือถือดีๆแบบที่ใช้ได้นานๆให้เขานะ น้องสาวฉันจะได้คิดว่าฉันรักเขามาก และอีกอย่างหนึ่ง มือถือเครื่องเก่าของน้องสาวฉันก็เก่ามากแล้ว
แหม คนดีนะเราอ่ะ เออ แล้วถ้าใกล้วันเกิดน้องเนี่ย แล้วตังเองยังไม่พอเนี่ย เมาที่ฉันได้นะเว้ย
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ย ได้อยู่แล้วเพื่อน <laughs> เพื่อนกันเว้ย <laughs> ได้ได้มีปัญหา
เอาเช็ดโต๊ะดิ
เฮ้ย ฉันเป็นผู้จัดการ
ลืมไป
โอ้โห
ครับผู้จัดการครับ
ใช้ได้สะอาด เดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้ว
ครับเช็ดแล้วครับ
โอ้โห